สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ผล 6 ตัวนะครับ 969 498 ผมจะให้เป็นแนวทางแบบระบบ 4 ตัวนะครับ มี 498 94 แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 9 กับ 0 นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง 9 นะครับ มาทั้งบนทั้งล่าง 98 กับ 94 และในชุด 18 ประตูมี 94 ตัวตรงนะครับ 3 ตัวให้ 492 ผิดไปหลักหน่วยนะครับ ในตารางชุด 18 ประตูไม่มี 98 ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ แนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ ชุด 18 ประตู ก็จะมี ชุด 18 ประตูนี้เดินดีมาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับ หลัก 8 ก็จะมี 85 86 81 84 83 82 นะครับ จะตัดให้หลักละ 6 ตัว ต่อไปก็จะเป็นหลัก 9 นะครับ หลัก 9 ก็จะมี 95 96 91 94 93 92 นะครับ ไปก็จะเป็นหลัก 0 สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานี้แอดให้ฟรีนะครับ ให้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง ชุด 18 ประตูก็จะมีหลัก 8 หลัก 9 หลัก 0 นะครับ หลักละ 6 ตัว ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่ง เด่นรูดวิ่งแอดให้เด่นไปที่ 9 นะครับ 9 กับหลัก 3 ไปก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุด ชุด 3 ตัวก็จะมี แนวทางหวยลาวพัฒนานี้แอดให้ฟรีนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 493 895 596 303 883 492 นะครับ ก็จะเป็นตัวเด่นที่สุดที่แอดตัดให้ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ